Oh, zombie swamp people, I'm sorry.
มา
I gotta shoot you.
เข้ามาละ
Reload.
เฮ้ย ปืนนี่มันโหดเลย
Reloading.
โอ้โหเพื่อนเก็บยากันไปหมดเลยครับ
Hey, watch out!
โอ้ยนี่มันอีเกิลนี่หว่า
Reloading.
โอ้ปืนนี้ก็แรงนี่หว่าอีเกิลนัดเดียวตายเหมือนกัน
I'm a reload.
I don't think they'd mind if you look for supplies.
นี่มาดูดิกูยิงนัดเดียวตายหมดเลย
เฮ้ย ผีโคตรถึกเลยไม่ตายสักที วะ
I'm grabbing some fire bullets.
Have you lost your mind?
เฮ้ยอีเกิลโคตรแรง
Y'all get ready now.
เฮ้ยกระ
Deploying fire bullets.
กระสุนไฟกระสุนไฟเมา
อีเกิลใช้กระสุนไฟได้ปะ
ได้แหละ ได้ได้ได้ว่าได้
ลองก่อนลองวาย
Mud bin.
Got a lot of bodies in this village.
Dead.
เอ้ย โหตายอย่างไว
ตอนนี้เราต้องเล่นดีๆเพื่อน
ใช่ เฮ้ย ตัวอะไรมันโมโหวะ ไปไปไป
Man, let's get out of the mud.
มามาสะพานสะพาน
Dude, I hear one of them back humpers around.
วาย
ตายละ เอ้ยยังไม่หมด ตายยังวะ
Grabbing fire in a bottle.
ข้างในระเบิด โอ้โห โดน
That thing's riding him!
เฮ้ย โอ้โห
Holy shit!
เฮ้ย ช่วยด้วย ยิงข้างบนได้หน่อย
ไหนวะ
ยิงข้างบนได้หน่อยหลังคา
กูโดน
ตาย โอ้โห
ไหนวะอ๋อนี่ไง
โอ้โห ลงมาดาวพอดีเลย
I need some help!
Watch out!
ไอ้เป้
Watch out!
บอทไม่ดึง บอทไม่ดึง
Hey, I need some
If I get you out,
Stop moving so I can
help over here.
you promise not to shoot me anymore?
heal you.
โอ้โห ไม่มีเลือด
Hey, thanks, man.
งานเข้า ขอซูดก่อนเลย ดีดเลยทีนี้
Oh, come on. Gotta keep up, gotta keep up.
อ่า
ร้องอย่างเงี้ย
เออ ของเต็มปอด ผมเต็มกราฟครับ ลุย อ้าว สุดหมด
I thought you knew how to use a gun.
กูยิงขาเพื่อนเป๋เลยตะเกีย เอ เค
Guns here.
สนใจป่ะ เอ เค
ไม่ไม่ไม่เฮ้ย
Back through here.
เจอยาแล้ว ว่าแล้ว
Can somebody wait up? I gotta heal.
โดนเพื่อน
เอาโดนข้างหลัง
That shit out.
ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อเพื่อนไปต่อ ไอตัวร้องไห้อีกแล้ว
Reloading. Hey, some guns here.
There's gonna be some biblical shit happening to you if you do that again.
That crime goes around. Turn the light. What the hell? The only way is over the bridge?
เอายัง กดแล้วนะ
Bridge coming down.
อย่าเพิ่งปีนอย่าเพิ่งปีน
เนี่ยต้องรอ ต้องรอมันเปิด ไปไปไปเปิดแล้ว
Chase this!
ไปวิ่งไปวิ่งไปพวกมึงอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยช่วยเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูพีชีพแม่งเลย กูยิงระเบิดใส่ตัวเองเลยแก
<laughs> โคตรโหด โอ้โดนโดนโดน
เฮ้ยกูโดนอีกโอ้โห
เกือบตาย ไหนวะ
เพื่อนช่วยแล้ว กูพีชีพแม่งเลยแล้วนี่อยู่ไหนวะ
ดาวอ่ะ
อุ้ยตรงนี้น้ำโคตรลึกอ่ะ
We have to get going. Come on.
เอ้าตาย
Come on, come on, on your feet.
Do that again, I'm not.
โคตรนัวเลย เอาโดน โอ้โห
Scared the shit out of me.
โอ้โห โดนโคตรซ้ำซ้อนเลยเดี๋ยว นี้
One more time down and it will be.
I owe you one.
อะไรวะเนี่ยโอ้โหจะตาย
ไม่เหนื่อยอย่างนี้ วะ
I ain't doing too good.
โอ้โหตึกตึกตึบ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  เลย
Come on, youngin', if I can do it, you can do it.
โคตร เหนื่อยอ่ะ
ตอนนี้หน้าเทาแล้วบอกไว้ก่อน <laughs> หน้าเทาแล้วนะ รอด้วยครับ
กูมีวิธี
Think we at the end of the swamp.
Jumping Jesus, man.
เดี๋ยวยิงทำไมเนี่ย
มีวิธีเชื่อกูปะล่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่ใช่เชื่อใจกูปะล่ะ
ไม่เชื่อกูตาย <laughs>
Yo, we're on the same team, aren't we?
เชื่อกู นิว
ยิงกูทำไมเนี่ย
I hurt so bad I don't even...
เชื่อใจ กูดิ
นี่ไง
You can't work, damn it. Can you see I'm limping here?
โอ้โหวิธี
ไง
โอ้โห
กูบอกแล้
Oh, man.
วเชื่อใจกู
โอ้โห เกิดใหม่ เลย
Hey, some guns here.
เอ้า
Got Nick.
นี่กูตายแทน
Don't be shooting me.
เอาเอาหยุดยิง
Hey, I don't mean to be scaring you none,
เอาเอา ตายแล้ว
but you go down like that again and that's it.
ไอ้นี่เพื่อนเราเข้ามาแล้วนี่หว่า
ใช่
Don't worry.
I can use a hand here.
We all go down.
เอาเอาเอามันยิงอ่ะ
We'll be fine once we get back up on your feet.
ไอ้เป้มันยิงเรา
I can tell you.
กด เอฟ หนึ่งนิดนิว
Man, it's been a long
I got a plan.
ไม่มันจะ มันจะจบ
I ain't got no time for this shit.
มันจะจบแล้วไงมันเลยชอบเล่นอย่างนี้ กัน
We are the kings.
มึงดูเลือดกูด้วย
เหลือเฟือ ใครเอายาไปวะ
เฮียนี่มันฮิวกูอยู่
โอ้โหบอท ปั๊มกัน ปะ เอายิงเต็มหลัง <laughs> ลุย โอ้โหโดนเพื่อนยิงรัวๆเลย
เหี้ย บอทแม่งยิงกูยับเลย เฮ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นนะด่านใหม่นะเนี่ย
ด่านเพาะปลูก <laughs>
Reloading here.
ชิบหาย Charger อยู่ในห้องเขา เกือบซวย
Reloading.
ไอ้ที่อีเกิลแม่งอย่างผิวเลยว่ะกูชอบมาก
โอ้ย
โอ้โห
Reload.
หลังกูหักหมด
Search these houses.
Reloading.
มียามีอะไรปะ
ต้องดูตามห้อง เอ้ยห้องนี้มีระเบิดว่ะ
Pills here.
ไหน Molotov มา ไปต่อ โอ้โห เฮ้ยเลื่อยไฟฟ้า
Charger!
เฮ้ยโดน
They might have this thing on me!
โอ้โหกูต้องเสียอีเกิลเหรอเนี่ย
Reload.
ไปไป
Come on, man, it's not funny anymore. Get her! Stick coming. Let's get out of the goo!
Heads up!
โอ้นี่ด่านไม่เคยเล่นนะ
อ๋อไอ้ด่านนี่ไงที่มีปืนใหญ่ข้างบน น่ะ
No one here.
ใช่เหรอ ไม่เคยเล่นวะ
เออ
คุณหรือเปล่าจำไม่ได้ละ ปีนบันไดได้
Oh, even the big houses have outhouses down here.
เราต้องถือปืนใหญ่เพราะว่าด่านเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอะ
โอ้ต้องลงล่างเหรอเนี่ย ไม่อยากลง <laughs> ไม่อยากลงเลยแต่ก็ต้องลง
โอ้โหยาเพียบ ไม่ใช่ยาดิ
ระเบิด
ระเบิด
Defibrillator here.
เราต้องดูจุดก่อนว่าเราต้องยิงตรงไหนวะ
โอ้โหนี่ไงยาเต็มเลย
เออเออเออปั๊มปั๊ม
Hang on, you need this more than me.
เคลียร์ผีก่อน
Ow! Hey!
Reloading.
Reloading.
โอ้ยแล้วโอ้โหเก็บหมดเลยเหรอยา ไม่เหลือ
หมดเลย
โอ้โหมีจุดอื่นอีกวะ วิ่งไม่ออกแล้ว
นี่มียา
Hope you don't mind. I'm gonna take this first aid. Healing. Cover me, please.
กดให้
ผีไม่มาจากทางไหนวะหน้าประตู
ใช่
Uh, hello? Four of us, one for one. Oh, God, we're in hell.
อันนี้ต้องไปชั้นสอง ชิบหายแล้วชั้นสองด่วน
ชั้นสอง
มึงจะยิงปะล่ะหรือจะให้กูยิง โอ้ยเฮียกูโดนกูโดนโอ้นิวถอยมาก่อนนิวถอยมาช่วยก่อน
ไหนวะ
โอ้เกือบตาย กูเองก็ได้มั้ง
Hey, look out!
หรือมึงจะยิงอ่ะ
มึงยิงเลย
กูมีเลื่อยอ่ะ มายิงด้วยนิวมายิงมายิง เคลียร์ให้เพื่อน
มันยิงได้แต่หน้าบ้าน <laughs> หันไม่ได้
เออนั่นแหละยิงไปเดี๋ยวกูเคลียร์ข้างหลังให้
โอเค
เดี๋ยวจะมีแท้งอ่ะ
<coughs> โอ้โห โอ้ โหไม่แทง โอ้ยก็ปืนร้อน <laughs> ปืนร้อนเกิน
I hear a hunter around. Fire's coming!
วายช่วยด้วยช่วยหล่นด้วย เฮียแล้วเฮียจะเฮียกูหล่นเลย เฮ้ย
มึงไปอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่หน้าบ้านอ่ะ
บ้านฝั่งไหนวะ
อยู่ตรงที่เก็บเลือดแรกอ่ะ
โอ้โหแทงข้างบน
Look out now! Hey, where the hell's the coat?
เอา แล้วบอทวิ่งหนีไม่ช่วยกูยิงแล้ว โอ้ โห
Where's he coming from that's taking
ไม่ใช่บอท
ไปยัง
so long?
ไม่ใช่บอทนี่หว่าคนทำไมมันไม่ช่วยกู
Watch out.
เออ
ยิงวะ
Shit.
ไม่หมดยังอ่ะ
All right, that's better.
ดูบ้างโอเคป่ะ
Stand still, or I'm gonna mess this up.
โหผีข้างในเต็มเลย
Reloading!
จะตาย กระสุนหมดชิบหายแล้ว โอ้โหล้มหมดเลยเหรอวะ
I got a misery in my bones.
เฮ้ยแทงมาข้างในเป้
Holy shit! I'm down!
ตาย
ล้มหมดอ่ะ
เพื่อนหิวอยู่ เอาโดนแทงแล้ว
Hey, watch out! Kill this bastard, will you?
มันไม่ตาย <laughs> ช่วยยิงดิ โอ้โห โอ้ยสองตัวโอ้โห
โอ้เอาใหม่
โอ้โหสองตัว
Hey, grenade! I'm down! Help, help!
สองตัว
โอ้โหโคตรยาก
Oh yeah. Oh yeah, oh yeah.
เอาเลยแล้วกันนะ ไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยบนเลย
Smoker! Charger!
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
All right, here you go.
เป้มึงไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว ดีนะบอทแม่งยังช่วยเร็วเฮีย
Reloading!
หมดยัง
มาแล้ว
Over there.
Reloading here!
Hey, look out!
Let's not mess this up.
ว้ายเฮีย
Reloading here!
Hey, watch out!
Hey, I'm reloading.
เดี๋ยวแท้งน่าจะมาแล้วแหละ
เตรียมยิงหน้าบ้านเลยนี่ ถ้าหน้าบ้านมันออกมาเยอะเราจะโดนเยอะ แทงมาแล้ว
เออ นี่ไง
นู่นนู่น
โอ้ปิวโอ้โห
โอ้ย
โอ้โหปิว
โอ้โห ชิบหายแล้ว
โอ้โหปิวไปนู่นเลย เฮ้ยหมดเหรอ
Careful, smoker.
Hey.
โอ้ไม่มียา
Hey, over here!
What in the hell have you gone and done now?
Okay, hang on on. I'm really hurt.
ให้เพื่อนฮิวต้องให้เพื่อนฮิวต้องให้เพื่อนฮิว
Thanks, Ro.
You're welcome.
มันไม่หิววัว
Grabbing a bile bomb.
Stand still, or I'm gonna mess this up.
เฮ้ยมันหิวแล้ว
Bile bomb incoming. Reloading here!
Reloading!
ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว
มีเลือดอะดิ
This is not how it's going.
บอทไปไหนอีกตัวหนึ่งวะ
ข้างบนอ้าวหายวะ นี่ไง
นิวกูไอ้บอดเหี้ย
Reloading!
มันฮิวให้แล้ว
เออ ง่ายหี ไม่ครับ
Hey, let's stop shooting each other, please. I got some ammo right here.
นี่นิวหลุดมาจากหน้าบ้านเยอะเลยนิว
โอ้ยโดนโดนเป้ หมดยังวะเนี่ย
มาอีกรอบนึง
แทงอ่ะ โอ้โหแทงวะ
ใช่ กูยิงเองกูยิงเอง ตายปะ ไม่ตายใกล้ละใกล้ละข้ามหน่อยข้ามหน่อยตายละ มาอีกอ่ะ ตาย ระวังระวัง ตายสวย
หมดยังเนี่ย เติมกระสุนกัน ยังไม่หมด มันตุ้มอยู่ข้างในอ่ะ
I hear a jockey.
ช่วยด้วย เฮ้ยเราต้องลงเราต้องลงเราต้องลง แมงล่างเร็วเร็วเร็ว
โห แทงอยู่ข้างบน
ไปเร็ววิ่งวิ่งวิ่งไม่ต้องสนแล้ว มาเพื่อนเร็ว เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่ง วิ่งมาเพื่อนเร็ว ไอ้นิ้วถอยมาเร็ว
ถอยอยู่
เอาเพื่อนโอ้ยโอ้โห
ยิงให้กู
ไปเลย
โอ้โห กูตาย
ไปเพื่อน
กูตาย
เอาอีกแล้ว
ตายแล้ว กูแตกอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
โอ้โห ก้าวเดียวแล้วกูถึงเรือนแล้วเนี่ย